น้องบอกอีกไกลไหมบอกไกลหลังสุดในสุดเลยอะ สวัสดีค่ะ เอาอะไรดีคะ ปองกงปากกาช้อนโอ้โหเสื้อผ้าใหม่ อาจจะมาจากเช็คอินหรือว่า เสื้อผ้านี่ก็เป็นเสื้อผ้า ของเราเหลือเยอะมากอะ นี่ต้มไข่มาทั้งหมด5ลูกนะคะ มีเกลือโอ้โหบอกเลยก็พันเศษๆเนาะ ตีเป็นเงินสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนตอนนี้รถเยอะมากเลยขวามือของนิดเป็นเพราะว่า นิดจะมาขายของตลาดนัดมือสองนั่นเองนะแล้วเราก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เราตื่นสายนิดนึงนะก็6 โมงเช้านะคะเพราะว่าคราวก่อนเราแบบตื่นแต่ตี 5รีบมาเกินอะไรเงี้ยแล้วมันมารอนานมากเลยเนาะสงสารเด็กๆแต่ว่าวันนี้เด็กๆไม่ได้มาด้วยนะคะ หนูมันเขาดูเวลาแล้วก็คือประมาณ8 โมงเช้า นิดกำลังจะไปจองที่นะวันนี้เราจะเอาแค่4 เมตรนะคะคราวที่แล้วโอ้โหจำไม่ได้แล้วว่าทุกคนเพราะปีที่แล้วแล้วเนาะปีนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบปีเลยนะคะเดี๋ยวนิดพาช้อปปิ้งด้วยนะเพราะว่าคราวก่อนน่ะมีคนบอกว่าอยากดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากไปดูร้านอื่นๆบ้างเนาะเดี๋ยวนิดพาดูนะคะวันนี้ถ้ามีเวลานะหวังว่าโนมมันจะเฝ้าร้านได้อะ <laughs> หรือไม่ก็เดี๋ยวให้โนมมันไปถ่าย ดูสิเขาปล่อยให้รถเข้าไปแล้วนะคะ ต้องรีบๆหน่อย ทุกคนเราได้ที่หลังสุดเลย แล้วก็คือในสุดด้วยนะคะที่ของเราก็คือตรงนี้4 เมตรนะ นู่นทุกคน คือสองฝั่งเต็มหมดเลยนะมีแต่ชื่อคนจองเอาไว้นะคะ ทีนี้นี่จะต้องเดินออกไปเข้าก่อนแล้วได้หน้าสุดเลยนะทุกคนหน้าคือหน้าจริงๆนะ เดี๋ยวนี้ต้องเดินไปหาโนเมนนะคะเพราะโนเมนเขาไม่รู้ทาง โอ้โห สุดอะ บางร้านอะเขาน่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าดูดิร้านนี้ใหญ่มากอะแล้วเขาตั้งร้านเสร็จแล้วอะ น่าจะแบบจองนะคะเพราะนิดเห็นบางคนเขาจองในแบบในอินเทอร์เน็ตเลยอะเดี๋ยวต้องบอกโนแมนนะถ้าคราวหน้ามีอีกก็ต้องจองนะคะ ดูสิของเยอะมากเลย เนี่ยนิดอยากจะให้ดูด้านหลังตรงเนี้ยไม่ว่าตรงไหนนะที่เห็นในพื้นที่นี้นะคะก็คือเต็มหมดเลยนี่เข้าก่อนแล้วได้ที่ตรงนี้ทุกคน เข้ามาปุ๊บตรงนู้นนู่นข้างหน้าเลยนะคะขับรถเข้ามาปุ๊บก็คือข้างหน้าเลยอะ แต่ตอนนี้คือบอกเลยนะว่า มาไม่ทันนะคะ นี่เป็นแถวหน้าสุดนะคะก็คือเข้ามาปุ๊บก็ เนี่ยดูพื้นที่เขากว้างมากนะทุกคนแต่ว่าเต็มหมดเลยอะไม่ทันจริงๆนะคะวันนี้ เขากำลังจัดของตั้งร้านกัน เรามาขายของที่พักพลัสของร้าน เดแคทลอนนะคะที่เรามาซื้อของบ่อยๆนะมีห้องน้ำนะคะตู้สีฟ้า ค่าเข้าก็ประมาณ50 เซน อีกนิดนึงเราก็จะได้เข้าไปแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยเข้าไปปากทาง ก็อยู่ด้านใน คือรอนานมากเลยนะเพราะว่ารถมาจากด้านขวามือเรานะคะข้างหน้าเราแล้วก็เส้นทางที่เราจะเข้าไป มีทั้งหมด3เส้นทาง อดใจรอ
Ist noch weit nicht, oder?
Ja, sehr weit. <laughs> น้องบอกอีกไกลไหมบอกไกลหลังสุดในสุดเลยอะเนี่ยเขาตั้งร้านกันจะเสร็จแล้วนะข้างหน้าบางร้าน เดี๋ยวนิดพาดูทีหลังนะ ตอนนี้ก็ให้ดูคร่าวๆก่อน เนี่ย hier müssen wir rein เนี่ย โนแมนกำลังถอยรถมาแต่ว่าคือนิดรออยู่ที่ที่ของเรานะคะ เมื่อกี้เขาบอกให้นิดเปลี่ยนด้านนะ จากฝั่งนู้นมาเป็นฝั่งนี้ คือมันติดรถอะน่าจะจอดได้แค่ตรงนั้นนะคะ ได้ที่แล้วนะ ทีนี้เราก็จะตั้งร้านกันตรงนี้เลย สวัสดีค่ะ เอาอะไรดีคะ หนูมันไปจัดหน้าร้าน จะได้เห็น นิดจะพยายามถ่ายให้ดูเฉพาะของนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนิดก็ต้องเบลอหน้าคนมันลำบากตรงนี้นะ เวลาเรามาเดินซื้อของแบบนี้นะคะ ตลาดมือสองเพราะคนมันเยอะ แต่นิดพาเดินดูคร่าวๆนะ เขากองขายแบบนี้เลยนะ ถ้าใครอยากได้อะไรก็คือถามราคาเอา ของนิดยังมีโต๊ะนะคะ เนี่ยนี่เป็นเครื่องประดับนะ ก็เดี๋ยวไปดูร้านอื่น อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเก่าของใช้ของเล่นรวมๆไปหมดเลยนะ อย่างที่บอกอยากได้อะไรก็บางร้านเขาก็ติดราคา บางร้านก็ไม่ติดราคา ร้านมันเยอะนะ นี่จะค่อยๆพาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นของเล่นในไข่อะ Überraschungsei เด็กๆชอบนะโอ้ยแต่คนเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่านิดอะอยู่ร้านสุดท้ายเลยผ้าห่มโอ้ของใหม่นะอันนี้ ปลอกที่นอนผ้าเช็ดตัวเด็ก เนี่ย แต่ว่าเขาไม่มีราคานะ เพราะฉะนั้นเราก็ต่อได้นะคะ ถ้าเขาบอกราคามาต่อไปเลยนะ จัดเต็ม โอ้โห เครื่องมือ คือที่นี่เขาจะมีไฟฟ้าให้ทดลองนะว่า เครื่องไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องไปทดลอง แต่ว่านิดไม่แน่ใจตรงจุดที่เขาทดลองนะ โนมันเขารู้อยู่นะคะ ดูสิ ที่ทาสีอันละ2ออย พวงกุญแจ รูปภาพ โอ้โห ของใหม่ทั้งนั้นเลยนะ ก็ ถ้าใครชอบ นี่เขาก็กองกับพื้น ก็คือใครอยากได้อะไรก็เดินดูค้นๆเอานะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ดูให้คน เยอะจริงๆ เนี่ยมันก็เดินไปได้เขา เว้นที่ให้เดินซอกแซกไป เครื่องไม้เครื่องมือทำงาน บางร้านเปิดเพลงก็เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกนะ เนี่ยมันวุ่นวายตรงนี้นะนิดก็เลยไม่ค่อยได้พาถ่าย คราวที่แล้วนะคะ คือหลายครั้งเรามาซื้อนิดไม่ค่อยได้พาดู อันนี้ของรถยนต์นะ เครื่องไฟของเล่นเมื่อกี้มีคนมาถามด้วยนะว่ามีพวกของเล่นเกมแบบนี้ไหม เยอะจริงๆนะคะ นี่เสื้อผ้าเป็นกองเลยของนิดก็ส่วนใหญ่ทุกร้านจะมีเสื้อผ้าหมดเลยนะ เห็นไหม นี่รองเท้า เนี่ยนิดเดินยังไม่ถึงครึ่งเลยนะทุกคน คือร้านมันเยอะมากอะ แต่ว่าวันนี้นิดไม่ห่วงนะคะ เพราะว่าของมันไม่ได้เยอะนะของเรา แล้วก็ไม่ค่อยมีของที่ มีราคานะคะ ส่วนใหญ่ก็แบบถูกๆ นิดก็เลยแบบ ปล่อยโนแมนได้อยู่ ตอนแรกว่าจะให้โนแมนมานะเนี่ย เห็นไหม ให้ดูคร่าวๆไกลๆ เพราะว่าคนมันไม่ค่อยมี ถ้าคนมุงอันนี้จะไปจี้ให้ดู เพราะว่ามันจะได้แบบไม่ดูอักกะเลิกเนาะ อุ้ยที่ทำผ้า ภาพวาด เนี่ยแล้วก็วนตรงเนี้ยไป อย่างที่บอกว่า ตรงเนี้ยเป็นที่จอดของร้านเดคแคทลอนนะ เราก็มาซื้อของที่นี่บ่อยนะคะ นี่เขาเปิดให้เรามาขายของตลาดมือสอง ปองกงปากกาช้อน โอ้โห กระจุกกระจิก คืออะไรที่ขายได้เขามาหมดเลยนะ ดูสิขนาดมีดพังแล้วอะ แบบอย่างดำอะเขาก็เอามาขายนะ เผื่อใครอยากได้นะคะ อันนี้เป็นรถเก่าเครื่องมือเก่า โอ้โห จักรยาน ของเล่นอุ้ยของตกปลาก็มีตรงนี้ เห็นไหม อันนี้จักรยาน กีตาร์ มีทุกอย่างทุกคนขอแค่มีเงินเหมือนกันนะที่นี่ แล้วก็อย่างที่บอกว่าดูดีๆนะคะของบางอย่างมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ ซื้อไปอาจจะพังเราก็ต้องขอเขาทดลอง กระเป๋าเดินทาง เครื่องเย็บผ้าเหรอ ดูสิทำไมเราไม่ได้ร้านแบบแถวนี้ทุกคนอิจฉามากเลยอะเรานี่อยู่ในหลืบเลยนะ แต่ว่าก็มีคนเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่ามันส่วนใหญ่ก็ดูอะแต่ไม่ซื้ออะ <laughs> นี่ เครื่องมือ นี่เลยติดกับร้าน ขายอาหารสัตว์ขายของนะคะ ร้านเดคาทลอน โหรองเท้าตรงนี้เป็นกองเลย เต็มไปหมดเลยอะ น้ำหอมก็มีนะ นี่ทุกคนมีทั้งทางนี้ เดินไปอีกคือมันมีเยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยร้านเครื่องประดับก็มีนะคะ พยายามถ่ายให้ดูช้าๆนะจะได้เห็นว่าเขาขายอะไรกันบ้างแล้วก็พยายามอธิบายนะคะ ร้านเสื้อผ้า แทบจะทุกร้านนะมีเสื้อผ้ามีกระเป๋า อันนี้เป็นแบตเตอรี่เนาะ ถ่านนะคะนี่ปลั๊กไฟของใหม่3 ยูโร ไม่รู้เขาเอามาจากไหนนะของใหม่แล้วก็มาขายถือว่าขายไม่แพงนะ ติดไว้3 ยูโรแก้ว กระเป๋า ที่ใส่มือถือก็ตามนี้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นแบบร้านใหม่ค่าที่ก็จะแพงหน่อยแล้วก็กว้าง นู่นของเล่น น่ารักอะ่ะ เด็กๆมาเขาก็ชอบมาเดินเล่นนะแล้วก็ซื้อของด้วยนี่จักรยานเพียบเลย นี่ไม่มาเพราะว่าตื่นเช้านะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เราตื่นสายนี่ก็ร้านเสื้อผ้าใหญ่เลยนะถ้าร้านเสื้อผ้าแขวนแบบนี้จะราคาสูงนะเพราะว่าเขาบอกว่าเสื้อผ้าใหม่อาจจะมาจากเช็คคินหรือว่าโปแลนด์นะคะ ถุงเท้าใหม่ เนี่ยมีเพลงอีกแล้วนะนี่ต้องดับก่อนนะคะ <laughs> ปิดกล้องก่อน นี่ก็เป็นร้านเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกันนะ เยอะแยะเลยนะคะ ข้างหน้านิดมีร้านไส้กรอกขายด้วยนะ นี่เลยนะคะตั้งอยู่ตรงนี้ถ้าใครหิวก็ ซื้อกินได้ ซีดีเก่าก็ยังมีนะทุกคนดูสิ ของเล่นนะคะขาดไม่ได้เลยมีทุกร้านเหมือนกันที่เห็นนะ กระจุกกระจิกอะไรเงี้ยของใช้ในครัวที่ใครเขาไม่ใช้แล้วอะเห็นไหม คือมันต้องสนุกกับการขายจริงๆนะคะ เพราะอย่าลืมว่าเราต้องตั้งร้านต้องจัดของ มันก็เลยจะแบบนะวุ่นวายนิดนึงนะคะ ช่วงแรกๆเวลาจัดของ แต่ก็ ถ้าเราสนุกกับการทำอ่ะมันก็โอเคนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ขายเนี่ยเขาก็แบบอยากขายของเก่าให้ได้ รองเท้าฮัลโหลหมาน้อย ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะ เมื่อกี้เราขับรถเข้ามาทางนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันแบบคนมันเยอะจนแบบมองทางไม่ค่อยได้แล้วนะ รองเท้าเสื้อผ้าเต็มรถเข็นเลยนะ เนี่ยพอเราขับรถเข้ามานะคราวที่แล้วนี้ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยตรงนี้เลยที่เราได้คราวก่อน คือบอกเลยว่าแดดร้อนมากร้อนสุดๆนะ แต่ว่าคือมันเป็นข้างหน้าเราเลยขายดีนะคราวที่แล้วเราขายได้ประมาณ160ยูโรนะคะนี่จำได้ ดูสิของใช้ครีมก็มีนะ อยากให้ดูโรสเกตก็มี เนี่ยแล้วก็มีทางตรงนี้นะที่นี่เดินผ่านไปเมื่อกี้นะคะ โอ้ยแค่นี้ก็เยอะพอแล้วเนาะ เพราะแต่ละร้านมันก็คล้ายๆกันเหมือนๆกันนะคะนิดก็เลยแบบว่า ไม่ได้ให้ดูทุกร้านนะแล้วก็สองฝั่งด้วยมันเยอะจริงๆ ในที่ทาสีปากกาเอ้ยเครื่องแต่งหน้านึกว่าปากกา หมวก อือหือ เนี่ยนี่ก็เป็นของเก่ารวมๆ เอาจริงนิดไม่อยากได้อะไรเลยนะไม่เห็นอะไรสะดุดตาเป็นพิเศษหรือว่าอะไรที่อยากได้ เพราะว่าถ้าอยากได้นิดจะถามนะของเล่น ดูสินิดมีอันเนี้ยเมื่อกี้ที่ขายนะแต่ไม่มีที่ตีนะคะหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เผื่อขายได้นะ50 เซนต์อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าถ้าหลังจากวันนี้นิดคิดว่านิดจะ คิดว่าเอาไปบริจาคหรือไม่ก็ให้คนอื่นไปนะเพราะว่านิดว่าจะไม่มาขายแล้วนะคะเพราะมันค่าที่มันแพงอะทุกคน เดี๋ยวนิดบอกค่าที่อีกทีหนึ่งนะว่าค่าที่เราเสียเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละครั้งไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าเราจะเอากี่เมตรนะคะ ครั้งนี้นิดเอา4 เมตรคราวที่แล้วรู้สึกว่า5 เมตรหรือเปล่าใครจำได้5 เมตรหรือ6 เมตร อุ้ยไม้เท้า คือนิดมีแล้วนะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยไม่แน่นะคะเพราะดูแล้วยังเป็นของใหม่อยู่เลยอะ เวลาเข้าป่า เนี่ยอันนี้ของใหม่ถุงมือเครื่อง อะไรนะเครื่องมือทำงาน เดี๋ยวนี้ให้ดูนี่เลยร้านเดแคทลอนนะ ก็เป็นลานจอดรถเนาะของที่นี่นะคะ กับของเดน่า ตรงเนี้ยคือดีงามอะอยู่ในร่ม ลูกโป่งโอ้ยน้องซาร่าเดี๋ยวจะจัดงานวันเกิดแล้วนะเนี่ย ใกล้ละ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะ กลัวเขาคิดแพง <laughs> ถามเราไม่ซื้อมันก็ยังไงยังไงอยู่นะนี่รู้สึกนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยจะถาม ถ้าไม่คิดว่าอยากได้จริงๆ เสื้อผ้า นี่ก็เป็นเสื้อผ้า อ่างอาบน้ำเด็กก็มี จักรยานมีเยอะนะ มีหลายร้านเลยนะคะ เมื่อก่อนไม่ค่อยเห็นนะ จักรยานเดี๋ยวนี้มีจักรยานเยอะ นี่จะวนกลับไปที่ร้านตัวเองแล้วนะ เพราะว่าเป็นห่วงโนแมนด้วยนะคะ อุ้ยหม้อไหกระมัง โอ้โห ของเยอะอะ เลี้ยวเข้าซอยมาแล้วเห็นไหมร้านนี้อยู่ร้านสุดท้ายเลยโนแมนยืนอยู่ เสื้อสีน้ำตาล โอ้แล้วแบบใครเขาจะไปจนสุดอะ คือมันน้อยมากเลยทุกคน นี่ขนาดแบบขายลดแลกแจกแถม ดูซิว่าโนแมนทำเงินได้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนต่างชาติมาขายด้วยนะ นี่ได้ยินเสียง คนละภาษา เดี๋ยวมาดูนิด มาดูร้านนี้กันบ้างนะว่านิดขายอะไร โนแมนเขียนไว้ชัดเจน ชิ้นละ50 เซน เนี่ย นี่ก็เหมือนกันนะคะ
Sie wünschen?
Und was gut verkaufen
Ja.
ดีไหม จริงเหรอ ได้เท่าไหร่ น้องบอกขายได้ เนี่ยของโนมันนะเขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะ แต่ของนิดก็คือแบบราคาอะไรนะ ต่อได้ ก็คือไม่ได้แบบตั้งราคา ชัดเจนนะ หนังสือก็เยอะอะขายไม่ได้เลย บางเล่มนี่ใหม่มาก แล้วก็แพงด้วย มีรูปด้วย เสื้อผ้าแขวน <laughs> คนขายหล่อจะตายแต่ขายไม่ดีเลยอะเรียกลูกค้าไม่ได้เลยอะฮะหล่อแต่เรียกลูกค้าไม่ได้อะดูสิของเล่นทางนี้ ตรงเนี้ยไม่มีนะ ว่าง แล้วข้างเราฝั่งนู้นก็ว่างนะคะ เพราะว่าเขาไม่มา นี่ อันนี้เสื้อกันหนาวนิดนะ ไม่ขายนะคะ เก้าอี้นั่ง ครั้งนี้เอาเก้าอี้แบบนั่งสบายหน่อยนะมาก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ ตอนนี้ 10:20 น.คนเยอะมากเลยนะ แต่ว่าของเรายังเต็มอยู่เลยนะคะ ขายของได้ประมาณ 20 ชิ้นน่าจะได้อยู่นะวันนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอยู่ในสุดเลยนะคะ นี่เป็นอาหารเช้าอาหารเที่ยงของพวกเรา นี่ต้มไข่มาทั้งหมด 5 ลูกนะคะ มีเกลือ มีแม็กกี้นะ สลัดด้วยนะคะ ก็ทำซอสมาแบบเรียบร้อยเลยนะ มาเทใส่ที่นี่นะคะ แล้วก็เอาใส่ในกระเป๋าเย็นละมานะ มีเครื่องดื่มอยู่ในนั้น 4 ขวดนะคะ แล้วก็ของกิน นิดมีข้าวเหนียว มีแหนม กระดูกหมูเนาะ กระดูกหมูนะคะ ทำเป็นแหนมนะ แล้วก็กุนเชียงทอดอะไรเงี้ยในกระปุกก็มีนะคะ แล้วก็นุ่นของกินของทานเล่นเยอะอยู่นะ ไม่ค่อยมีลูกค้านะคะ นี่ก็เลยกินก่อนนะคะ ก็ดูหนังสือ นิดพามาดูใกล้ๆ นี่เลยนะ หมูทอด แหนมทอด กุนเชียงทอด ส่วนข้างในก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ เอามาเป็นของเหลือเมื่อวานนี้นะ ก็เลยเอามาด้วยนะคะ แล้วก็อุ่นมา ในนี้ก็มีผ้าเย็น กระดาษแว่นตา กระดาษทิชชู่ กาแฟ ขนมนิดหน่อยนะ แล้วก็ช้อนนะคะ แล้วก็อาหารสำเร็จรูป 5 นาที นิดมีน้ำร้อนมาด้วยนะ กาใหญ่เลยนะคะ เผื่อกินกาแฟด้วย อันนี้เป็นผ้าห่มนะ ช่วงเช้ามันหนาวนะคะ ก็เอามาด้วย มีมาม่าด้วยนะทุกคน มีถ้วยนะคะ นี่มาม่า ถ้วยกระดาษนะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เผื่อกินถุงขยะนะ ครีมกันแดด โอ้โห วันนี้อากาศ 25 องศานะคะ ก็โชคดีนิดได้ครีมกันแดด มินิกระปุกหนึ่ง อาหารเที่ยงเผื่อโนมันหิวนะ แต่ว่าโนมันกินอาหารเช้าไปแล้วนะคะ เนี่ย โปรดนะ นิดห่อมาด้วย ก็เป็นสลามี่ชีส แล้วก็แตงกวา 3 ลูก เป็นแบบนี้นะคะ ง่ายๆ คืออย่างที่เห็นว่าร้านค้ามีร้านไส้กรอกนะ แตงกวา ร้านเดียวเองนะคะ นอกนั้นก็อาจจะอยู่ไกลหน่อย เราก็ต้องเดินไปไกลเนาะ ก็เอามาเองดีที่สุดนะคะ คือตลาดนัดบ้านเรามีแต่ของกินนะ แต่ที่นี่มีแต่ของต่างๆนะคะ เต็มไปหมดเลย เสื้อผ้าขายได้แค่ประมาณ 6 ตัวน่าจะได้นะ น้องแม่นขายได้น้อยมากเลยนะคะ กระเป๋าขายได้ 2 ใบ ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว คนเดินมาไม่ถึงนี่ก็เลี้ยวกลับ ขายยากมากเลยวันนี้ นี่กำลังกินอาหารเที่ยง ข้าวเหนียว คือว่านิดเอามาตั้งแต่เช้าเนาะ 6 โมงเช้ามันก็เลยเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะ อย่างที่บอกว่ามีหมูส้มเหรอ กระดูกหมูส้มนะคะ แหนม กุนเชียง หมูทอดเนาะ ของเก่า เข้ามาด้วยนะคะ ง่ายๆ เสียดายไม่มีน้ำพริกอะทุกคน ลืมเลยนะ มัวแต่รีบ ลูกค้าก็แบบเงียบจริงๆวันนี้ เสื้อผ้าขายก็ได้น้อยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง 10 นาที เราก็จะอยู่จนกว่าเขาจะเลิกเลยนะวันนี้เพราะว่าเราขายของยากมาก คนมาถึงนี่อยู่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยวตรงร้านเราพอดีเลย เพราะว่าข้างร้านเราก็ไม่มี ร้านอื่นอะเนาะ มันก็แบบเหมือนเป็นที่วนนะคะ พอใครเขามาเขาก็กลับหลังหันนะ มาดูกันว่าจากเมื่อเช้ากับตอนนี้ แตกต่างกันมากไหม เสื้อผ้าขายได้ประมาณสัก10ตัวน่าจะได้นะคะ กางเกงกับเสื้อรวมกัน ส่วนหนังสือเนี่ยขายไม่ได้สักเล่มเลยนะทุกคน หนังสือขายยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็รองเท้าขายได้ประมาณ4คู่นะ นี่ขายไป2คู่นะคะ โนแมนบอกว่าขายไป2คู่ กระดาษจากร้านอีกฝั่งนึงนะปลิวมาตลอดเลย แล้วก็ เนี่ยบางอย่างก็ขายได้นะ อย่างไฟโนแมนนะคะ ขายได้เยอะอยู่ สายไฟอันนี้ก็ขายได้เยอะนะเมื่อกี้ ตุ๊กตามี2หัวนะ หัวหนึ่งขายไปแล้วนะคะ นี่ขายไปแค่1ยูโรนะ ก็อยากให้มันหมดๆนะคะ ก็ ซื้อมาแพงมากเลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันต้องโหลอะ แล้วก็ของกระจุกกระจิกก็ให้เขาไปหมดเลยนะ อ่ะแล้วก็วิกผมที่เป็นสีๆนะคะ ก็ขายไปด้วย1ยูโร ก็เป็น2ยูโร พ่อค้านั่ง <laughs> แดดไล่อีกแล้วนะ แต่ว่าก็ยังพอมีร่มอยู่นะคะ ฝั่งนู้น ของเล่นส่วนใหญ่เรานี่จะแถมนะ ขายไม่ค่อยได้เลยนะคะ ขนาดขายอะไรแค่30เซน50เซนอะไรแบบนั้น ส่วนใหญ่พอเด็กเขาซื้อของนี่ก็แถมเขาอันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ รองเท้าล้ม บางครั้งลูกค้าเขาก็แบบเดินเข้ามาแล้วมันก็เลย นี่ ไพ่ขายไปได้1อันนะ มันมี3อันนะคะ ตอนแรก เนี่ยของเล่น ลดแลกแจกแถมนะ เมื่อกี้ บางคนเขาก็ซื้อนะคะ อันละ50เซนนิดขาย แล้วก็แถมให้เขาด้วยอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นที่ตีนะ แต่ว่าไม้ตีไม่มีนะคะ นี่ก็ขาย50เซนเหมือนกันนะ แต่ก็ยังขายยากเลยอะทุกคน 50เซนก็ตกไม่ถึง20บาทนะคะ เสื้อผ้าขายได้ประมาณน่าจะสัก10ตัว กระเป๋าขายไปได้2ใบนะคะ ก็แค่นั้นนะ ค่าที่เขามาเก็บไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้30ยูโร โอ้โห บอกเลยก็พันเศษๆเนาะ ตีเป็นเงินไทยนะคะ อันนี้เป็นข้าวของเราแล้วก็เป็นถุงเปล่านะ เดี๋ยวก็ต้องขนของกลับ ลูกค้ามาแล้ว เมื่อกี้มีคนไทยมาด้วยนะแล้วเขาก็มีลูกน้อยนะคะ เขาอยากได้ชุดกระโปรงสีชมพูที่อยู่ตรงนี้นะ นิดขายให้เขาไป1ยูโรนะคะ แล้วก็แถมของเล่นไปให้แบบเยอะเลยนะ ที่เป็นตะกร้า
Billig gemacht.
<laughs> โนแมนบ่นบอกเธอขายถูกมาก คือแบบขายชุดกระโปรงได้แค่1ยูโรนะ แต่ว่าแถมให้แบบเยอะจริงๆนะคะ ที่เป็นตะกร้า ตรงนี้นะ นิดก็ให้เขาไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ของเล่นอะไรเมื่อกี้ 2-3 อย่างนะ ก็ให้เขาไปด้วยนะคะ คือน่ารักนะ เด็กลูกครึ่งนะคะ มากับพ่อกับแม่ คือยังไงนิดก็แบบอยากจะโละทิ้งอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบถ้าเขาอยากได้อะไรก็ให้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณ1ชั่วโมงก็ต้องเก็บของแล้วนะ เพราะว่าของเรายังเหลือเยอะมากอะ อย่างพวกกระเป๋าเนี่ย ถ้านิดขายไม่ได้นิดจะเก็บไว้นะคะ เอาไปเมืองไทยดีกว่านะ เสียดาย นี่อย่างเงี้ย ไอ้อย่างนี้คงไม่ได้ใช้นะคะ ที่เมืองไทย แต่ว่าก็เก็บไว้ใช้ได้อยู่นะ ฮาโลวีน แดดเริ่มไล่มาตรงนี้แล้วนะ นี่ก็พยายามถอยหลัง โชคดีนะ มีร่มปีนี้ ปีที่แล้วคือแบบ โอ้โห ร้อนมาก คนเริ่มวาย ขายของก็ได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าได้ราคาถูกมาก เมื่อกี้โนแมนเขาแอบนับคร่าวๆ คือนิดหักต้นทุนแล้วนะ แล้วก็ หักที่จ่ายไปค่าที่ 30 ยูโรนะคะ ทั้งหมดนะ ได้ประมาณ 100 ยูโรอยู่นะ ก็คืออาจจะได้เกินนะคะ นิดไม่ได้นับทุกบาททุกสตางค์เนาะ แต่ว่า นับคร่าวๆเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย เราขายได้วันนี้ 100 ยูโรนะคะ ก็ตก 3,000 กว่าบาทนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็คูณประมาณ 38-39 บาทนะ อันนี้ก็คือที่เราขายได้ทั้งหมดนะคะ อย่างที่บอกว่าหักต้นทุนทุกบาททุกสตางค์แล้ว นิดมาเข้าห้องน้ำตรงนี้นะ นิดจ่ายไป 50 เซนต์นิดไม่แน่ใจว่าเสียเงินหรือเปล่านะ ไม่ทันได้ดูป้ายนะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะนะ เดี๋ยวพาดูนิดนึงนะคะ นี่คราวที่แล้วนี่ตั้งตรงนี้เลยนะ <laughs> ให้ดูบ่อยมาก เพราะว่าจะได้เห็นมุมกว้างๆ เขาเปิดจนถึง 5 โมงเย็น แต่ว่านิดไม่แน่ใจว่าเราจะกลับกันกี่โมงนะ ตอนนี้ก็บ่ายสองสิบเอ็ดนาทีนะคะ เริ่มวายแล้วนะ หลายๆร้านก็เก็บไปแล้วนะคะ เพราะว่า คนไม่ค่อยมีนะ เมื่อกี้นี้คุยกับลูกค้าเขาบอกว่าวันนี้คนไม่ค่อยมีเลย ปกติจะเยอะกว่านี้เขาว่านะ ร้านดอกไม้ข้างๆเราเขาก็เก็บไปแล้วนะ เป็นไงล่ะ ร้านสุดท้ายจริงๆ <laughs> ไม่มีใครอยู่ข้างเราเลย ไหนเป็นไงน้องมันขายอะไรได้บ้าง ทุกอย่างเหลือเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย นะ Hast du was verkauft?
Nix verkauft.
ขายไม่ได้เลยทุกคน เนี่ยบ่ายสองจะสิบห้าแล้วนะ นิดว่าเก็บของกลับบ้านดีกว่า Ja, ich glaub schon. เพราะว่าอยู่ไปมันก็แบบนะ เผื่อได้ไปเก็บบ้านทำนั่นทำนี่ดีกว่า หนูมันบอกค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆเก็บร้านกันนะ แล้วก็จะกลับบ้านเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ น้องมันบ๊ายบายหน่อยแล้ว บ๊ายบาย เราขายได้ทั้งหมด 125 ยูโรกับอีก 91 เซนต์รวมค่าที่ด้วยนะคะ ค่าที่ก็หักไป 30 ยูโรก็ได้ ที่เหลือนะ เดี๋ยวนี้เขียนให้ข้างล่างนะคะ ว่าเหลือทั้งหมดเท่าไหร่ วันนี้เราได้เงินทั้งหมด 95 ยูโรกับอีก 91 เซนต์ อย่างที่บอกว่าพอหักค่าที่แล้วนะ คงเหลือนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเงินที่นิดเอามาด้วยสำหรับเป็น เหรียญแลกเงินนะสำหรับลูกค้านะคะ ก็เอาทั้งเหรียญเล็กเหรียญใหญ่ทั้งแบงค์20ด้วยอะไรด้วยก็สำหรับเงินทอนนะนิดเตรียมมาทั้งหมด 132 ยูโรกับอีก 60 เซนต์นะ นี่เป็นเงินของเราเองนะคะ ก็หักแล้วเรียบร้อยนะ ก็ในนี้ด้วยนะคะ ในกระเป๋ากบสีฟ้านะ นี่เลย